ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลย จากที่แพ้ แรกๆ เป็นความเซ็งนะ แพ้ไปสักพัก เอ้ยเหมือนเริ่มชินเว้ย พอยังแพ้อีกพอยังแพ้ต่อ กลายเป็นหงุดหงิดว่ะ คือรู้อยู่แล้วว่ามันแย่มามากแล้วอะ แต่ก็ไม่คิดจะทำให้มันดีขึ้นแล้ว ก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งในแง่ของ จิตใจทั้งในแง่ของวิธีการ หรืออะไรต่างๆนานาไม่เห็น มุมที่มันจะดีขึ้นเลยทั้งที่ควรจะรู้ตัวได้แล้วว่ามันอยู่ในจุดที่ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆทั้งฟอร์มการเล่นทั้งสภาพจิตใจ เล่นไปเล่นมามองไม่เห็นว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนตรงไหน อย่าว่าแต่จุดเปลี่ยนในเกม จุดเปลี่ยนของซีซั่น ยังไม่เห็นแล้วเลย เพราะมันควรจะมาตั้งแต่วันนี้แล้ว คือมึงแย่จนไม่รู้จะแย่ยังไงแย่จนสุดๆแล้วอะ หลังจากนัดเจอซิตี้มันแย่จนสุดแล้วอะแต่ว่า มึงมีเวลาได้พักเบรกทีมชาติได้ห่างหายไปจากฟุตบอลลีกได้ไปปรับสภาพจิตใจได้ไปทำโน่นทำนี่ มึงกลับมาเป็นโปรแกรมที่เพิ่งพูดไปเองจากคลิปเมื่อวาน เพิ่งพูดไปเองว่ามันควรจะต้องเป็น ไทม์ไลน์เป็นช่วงเวลาที่มันควรจะต้อง กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีกว่านี้ได้แล้ว ฟอร์มยังไม่ต้องดีก็ได้แต่มึงต้องเก็บแต้มได้แล้ว ก็ยังทำไม่ได้ โดยที่ ไม่เห็นมุมดีๆอะไรเลยในเกมนี้สักมุมเดียว ไม่เห็นเลย ยาวแน่นอน คลิปนี้ยาวแน่นอนเพราะว่า มันคงมีหลายเรื่องที่ต้องพรั่งพรูต้องระบายออกมา จริงๆอยากจะไลฟ์สดเลยด้วยซ้ำเพราะว่า ถ้ามันยาวขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคลิปจะมีคนมานั่งดูนั่งฟัง หรือเปล่าเพราะว่า ผลการแข่งขันก็ทุเรศทุรังขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมานั่งทนฟังกันได้หรือเปล่านะเอาแต่ว่า ก่อนจะไปว่ากันถึงตรงนั้นยังไงก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนนะครับอ่ะ เงินเทอร์โบครับสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถสมัครง่ายอนุมัติไวได้เงินเร็วเปิดทุกวันกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศ รถยนต์เนี่ยรับอายุสูงสุด 25 ปีนะครับวงเงินสูงสุด 500,000 บาท ใครสนใจก็ทักแชท Facebook แฟนเพจของเงินเทอร์โบไปได้เลยนะ หรือว่าจะกดลิงก์ตามที่แปะไว้ให้ก็ได้นะครับสนใจก็สมัครได้เลยนะครับ24 ชั่วโมง กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับอัตราดอกเบี้ย 15-24% ต่อปีเงื่อนไขและการพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ Corkcicle ครับตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัยและฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวครับเก็บเย็นได้นานสูงสุด25ชั่วโมงเก็บร้อนได้นาน12ชั่วโมงครับ BPA ฟรีปลอดภัยทุกการใช้งานมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ใครสนใจก็แอดไลน์ไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลลับๆได้เลยนะครับตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ขอแนะนำขบวนทัพทาดีครับมีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองพกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันครับและลีโอครับผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการลีโอเชียร์ด้วยกันมันกว่าลีโอรวมกันมันกว่าครับขอบคุณด้วยนะฮะกับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่ะมา มีหลายจุดให้ต้องพูดถึงครับเรื่องของฟอร์มการเล่นคงเห็นกันอยู่แล้วนะคงไม่ต้องไปบรรยายอะไรกันเยอะแยะแล้วเพราะว่าไม่มีจุด อะไรดีๆให้มองเลยแล้วก็ แย่ตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่มที่ตัวผู้เล่นก่อน ผิดคาดไปพอสมควร แนวรับมิลอสเคอร์เคสลงมาเป็นตัวจริงทีแรกผมคาดการณ์ว่าจะเป็น แอนดรูโรเบอร์สันนะแบ็คขวาก็เป็นโดมินิกโซบอสไลอย่างที่บอกเพราะว่า อาร์เนอ สล็อตดูเหมือนจะไม่ได้นิยมชมชอบในตัวของโจโกเมสผมว่าเขาชัดเจนแล้วว่าเขาชอบใครเขาก็จะส่งลงเขาไม่ชอบใครเขาก็ไม่ส่งลง โจโกเมสคือหนึ่งในนั้น ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์แบบไหนก็ตามโจโกเมสไม่เคยถูก โปรโมทมาให้ลงสนามเลยอันนี้ก็น่าแปลกใจเหมือนกันในวันที่แบ็คขวาก็ไม่เหลือและโจโกเมสก็น่าจะทำได้ ถ้าไม่อยากปรับเปลี่ยนกองกลาง อ่ะโอเคโจโกเมสไม่ได้ลงในตำแหน่งแบ็คขวาโอเคไม่เป็นไรอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่โจโกเมสถนัด แต่ก็เอาโดมินิกโซบอสไลไปเล่นทั้งที่เป็นมิดฟิลด์แล้วดีกว่าก็เห็นอยู่ อ่ะไม่เป็นไรกองกลางยังมีเกอร์ติสโจนลงมาเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันกาเฟนแบก3ตัวบนโคดี้กักโปตามคาดโมซาร่าทางขวาตามคาดหน้าเป้าผิดคาดคือตรงส่งอเล็กซานเดอร์อีซักลงมาทั้งที่เจ้าตัวก็ สภาพความฟิตก็ไม่ได้ 100% อาร์เนอ สล็อตเองก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเริ่มเกมไปแล้วว่าเจ้าตัว ไม่ได้มีสภาพความฟิตที่จะลงเต็มเกมได้ ความหมายที่ทุกๆคนเข้าใจก็คิดว่าก็คงจะมีโอกาสเป็นตัวสำรองไปก่อนเพราะว่ามันมีคนที่ฟิตกว่าอย่างฮูโก้เอกิเตเก้ในเกมที่ลิเวอร์พูลต้องทำทุกอย่างต้องเล่นทุกวิธีการเพื่อที่จะทำให้ทีมเก็บ3แต้มให้ได้ แต่กลับกลายเป็นเรื่องนักเตะที่ ฟิตน้อยที่สุดลงสนามเป็นตัวจริง เข้าใจไหม เข้าใจกันไหมไม่เข้าใจเนาะ เขาไม่เข้าใจเหมือนกันก็ คือตอนนี้ไม่ได้บอกว่า เราปิดกั้นโอกาสของอเล็กซานเดอร์อิซักหรอก คือสุดท้ายเขาเป็นกองหน้าค่าตัวแพงที่สุดในลีกนะในลีก มันก็ควรจะต้องส่งลงสนามด้วยฝีเท้าด้วยอะไรต่างๆนานาก็ควรจะต้องส่งลงสนามใช่ครับไม่ได้เถียงแต่ว่าในวันที่เจ้าตัวก็ไม่ได้ฟิตเราก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้ฟิต 100% พอที่จะลงเป็นตัวจริง ก็ไม่ควรจะเอาลงไหม มันก็ควรจะเอาคนที่ฟิตกว่าพร้อมกว่า ลงสนามในเกมที่มันควรจะต้องเล่นเพื่อ3แต้มอ่ะ ต้องการความสดใหม่ ในเกมรุกต้องการความกระตือรือร้นในเกมรุกต้องการสภาพร่างกายกับการเจอกับคู่ต่อสู้อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะฟอเรสต์อันนับก่อนเริ่มเกมคือรองบวย มาเล่นในแอนฟิลด์จะเล่นกับลิเวอร์พูลยังไงก็มีวิธีเดียวคือตั้งรับเน้นตั้งรับ แล้วใช้พละกำลังจัดการ แนวรุกลิเวอร์พูลแทนที่จะเอาคนที่ฟิตที่สุดลงสนามก็เอาคนที่ สภาพความฟิตน้อยที่สุดลงสนามก็งงเหมือนกัน อ่ะโอเคถ้าผลการแข่งขันมันเป็นอีกแบบก็คงจะไม่มานั่งพูดเรื่องนี้นะแต่ในเมื่อผลการแข่งขันมันออกมาแบบทุเรศทุลังแบบนี้เนี่ยนี่เล่นในบ้านนะนี่แอนฟิลด์นะ แพ้ 3-0 ในบ้านตัวเอง ไม่ใช่ไม่เคยเกิดนะเคยเกิด แต่เกิดกับฟอร์มการเล่นแบบเนี้ย ก็ไม่บ่อย จะบอกว่านี่คือเกมที่แย่ที่สุดในซีซั่นได้ไหม เริ่มตอบยากแล้วเพราะว่านะตอนเนี้ย แย่หลายเกม จนแยกไม่ออกแล้วว่าเกมไหนแย่ที่สุด เบรนท์ฟอร์ดก็ทุเรศทุลังแมนซิตี้ก็ทุเรศทุลังอาจจะแต่เจอแมนซิตี้ แพ้ได้เป็นเรื่องปกติ แต่ก็ควรจะเป็นฟอร์มที่ดีกว่านั้น ก็ไม่ใช่ วันนี้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์เล่นในบ้านของตัวเองที่ ทุกครั้งเวลากลับมาเล่นในแอนฟิลด์บิวตลอดอาร์เนสล็อตบิวตลอดโอ้เราต้องการเสียงเชียร์เราต้องการเสียงเชียร์ คือเสียงเชียร์ก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้ถ้าในสนามมึงไม่ช่วยอะไรบ้างเลย ในสนามมึงไม่ช่วยแฟนบอลเลยอ่ะแล้วแฟนบอลมันจะไปบิว อารมณ์ขึ้นได้ไง คือเล่นกันแบบนั้นอ่ะโหกองเชียร์คอแตกตายก็ไม่ดีขึ้น ถูกไหม คือณตอนนี้ผมไม่รู้ว่า ปัญหา อยู่ตรงไหนแล้วกลายเป็นว่าณตอนนี้ไม่รู้แล้วจริงๆว่าปัญหาอยู่ตรงไหน อยากจะยกไปเปรียบเทียบ กับทีมอื่นๆในซีซั่นที่แล้วแต่ว่าก็เปล่าประโยชน์ที่จะไปเปรียบเทียบเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นแบบ โอ้หาข้ออ้างมาโอ้นี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ณตอนนี้ผมว่าเหตุผล ผมนึกไม่ออก ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องรับคำวิพากษ์วิจารณ์นี้ให้ได้โอเคไอ้คำวิพากษ์วิจารณ์เรามันคงไม่ไปถึงหูเขาหรอก แต่เชื่อเถอะว่าแฟนบอลที่นู่นอ่ะเขาก็วิพากษ์วิจารณ์แน่ๆสื่อวิพากษ์วิจารณ์แน่ๆ ทุกสายไม่จำเป็นต้องเป็นสายลิเวอร์พูลวิพากษ์วิจารณ์แน่ๆว่า อาร์เนอ สล็อตกำลังทำอะไรอยู่แล้วอาร์เนอ สล็อต จะ แก้ไขยังไงตอนนี้ผมว่าคำถามมันคำโตมากแล้วว่า อาร์เนอ สล็อตแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่า เพราะเหมือนวิธีการ จะเหมือนเดิมเลย บอลพยายาม ถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปถ่ายมาออกข้าง ต้นเกมก่อนเสียประตูก็ดูพอจะวูบวาบดีอยู่หรอกโคดี้กักโปเหมือนจะเป็นคนที่ วูบวาบมากหน่อย แต่ผลลัพธ์จังหวะสุดท้ายก็ยังสมกึกสมกักติดโน่นติดนี่ติดนั่นโมซาร่า ก็ด้วยความที่เป็นโมซาร่านะ คือบอลมันก็พยายามจะไปฝากที่เขาบ่อยแหละแต่ว่าณตอนเนี้ย เราก็ต้องยอมรับว่า มันไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดของเขาแล้วก็ มันจะไปฝากความหวังที่โมซาร่าอย่างเดียวก็ไม่ได้คือเกมรุกเนี่ยมันเล่นอยู่ทางเดียวอ่ะมันกลายเป็นว่า พอออกซ้ายเป็นกักโปสมมุติถ้าเกมเป็นกักโปไม่ต้องสมมุติละเกมเนี้ยมันเป็นกักโป10 ครั้งกักโปตัดเข้าใน8 ครั้ง คู่ต่อสู้จะไม่ดักได้ยังไง เหมือนกันบอลออกไปทางโมซาร่า วิธีการก็เหมือนเดิม ไปไม่ได้ ก็เบิ้ลกลับคืน โซโบ เบิ้ลกลับคืนเคอร์ติสโจน เบิ้ลกลับไปโมซาร่าใหม่พยายามจะเปิดด้วยไซส์ก้อยพยายามจะ ตัดเข้าใน ตะบี้ตะบันยิง เปิดก็ติด ในเกมปกติอ่ะมันยังแทบ จะทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้เลย ได้ฟรีคิกก็เยอะได้ลูกตั้งเตะก็เยอะได้ corner ก็เยอะไม่เคยทำให้มันเกิดประโยชน์ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีทีเด็ดตรงเนี้ยมันหายไปได้ยังไงทีเด็ดตรงนี้หายไปไม่พอ ในเกมรับก็หละหลวมใช้คำว่าหละหลวมชิบหายโคตรหละหลวมแล้ว มันดูกระจอกไปหมดเลยอ่ะคือ หยิบจับใครก็เป็นปัญหาไปหมดเลยคือมันกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลเสียลูกตั้งเตะเสียลูก corner เสียลูก set piece ไม่มีความมั่นใจ ในหมู่แฟนบอลเลยผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ในความรู้สึกผมเนี่ย คือเฮ้ยจะโดนอะไรวะเนี่ยบอลสองจะเป็นยังไงวะบอลจะเข้าหัวใครวะ คือกลายเป็นณตอนเนี้ย จากแฟนบอลที่มัน ที่มันมีความเชื่อมันกลายเป็นตอนนี้มันไม่เชื่อแล้วมันหวาดระแวงไปหมดแล้วเว้ยว่าลิเวอร์พูลแม่งจะเสียประตูโง่ๆแบบไหนอีก ซึ่งวันนี้ได้ฟรีคิกแทบตายทำอะไรเขาไม่ได้เสียลูกคอร์เนอร์ทีเดียวโดนเลยตัดปัญหาไปเรื่องล้ำไม่ล้ำบดบังสายตาหรือไม่บดบังสายตาต่อให้มันจะเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดก็ตามที่ลักษณะแม่งก็คล้ายกับ เกมที่แล้วซึ่งเราไม่ได้แต่เกมนี้เขาได้ ช่างมันไม่ต้องไปพูดถึงเพราะว่า ไม่เล่นแบบนี้ไม่สมควรมีแต้มอยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า ลูกที่แฮนด์บอลเอาตรงๆก็โชคดีที่เขาเป่าเป็นแฮนด์บอล มึงก็ยังไม่อาศัยความได้เปรียบจากตรงนั้นมา บอลเล่นต้องการชัยชนะต้องการ3แต้มแต่ ไม่ได้เห็นความมุทะลุดุดันอะไรในเกมรุกเลย โอเค อาจจะพอเข้าใจได้ตรงที่มึงเล่นแบบไม่อยากแพ้ขอแบบไม่แพ้ขอแบบไม่เสียไว้ก่อนไม่เสียไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะต้องทำให้ได้ แต่กลายเป็นว่าเกมรับตอนนี้มึงหละหลวมมากคนที่ควรโดนตำหนิที่สุดคือโคนาเต้ นี่คือฤดูกาลที่แย่ที่สุดของโคนาเต้ผมกล้าพูดแบบนี้ได้เลย ไม่มีความแข็งแกร่งใดๆทั้งสิ้นไม่มีความนิ่งใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างดูผิดพลาดไปหมด แม้แต่บอลง่ายๆก็ยังดูหละหลวมไปหมดแล้วมันนำพามาซึ่ง คือเอาง่ายๆคือพอเกมคือไม่อยากจะไปโทษโกนาเต้คนเดียวนะแต่ว่ามันเด่นชัดที่สุดโอเคมันแย่ทั้งแผงแหละซึ่งณตอนนี้เกมรับลิเวอร์พูลมันทำให้ ผลการแข่งขันมันยิ่งยากไปกว่าเดิมคือถ้าเกมรับมันเสียง่ายแบบนี้เนี่ยโอ้โหเกมรุกแม่งท้อนะ แล้วยิ่งในวันที่เกมรุกแม่งก็ไม่ได้ดีเด่อะไรด้วยแล้วเนี่ยแม่งยิ่งท้อเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นนี่คือความวิกฤตแบบโคตรวิกฤตจริงๆเพราะแม่งวิกฤตในทุกแดนเว้ย แดนหลังหนักเลย แดนกลางอะถ้าจะให้พูดตรงๆแล้วอาการเป็นแบกนี่ก็ไม่ใช่ซีซั่นที่ดีของเขาเกมรับช่วยได้น้อยมากไม่รู้ด้วยวิธีการที่พยายามจะให้การเป็นแบกดันขึ้นไปสูงมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ช่วยเกมรับได้น้อยมากจังหวะพลิกจังหวะทะลุทะลวง ไม่เห็นจังหวะช่วยเกมรับสวยๆน้อย ทีนี้พอมันไม่มีฟิลตัวรับคอยเบรกก่อนที่จะไปถึงแนวรับที่แม่งโคตรหละหลวมแล้วเนี่ยแม่งก็กลายเป็นสเปะสปะไปหมด เกมรุกไร้ไอเดียเล่นแม่งอยู่นั่นแหละวิธีเดียววิธีเดิม เจาะเขาไม่ได้แทนที่ เราไม่ได้เรียนโค้ชหรอกนะแต่มันเจาะไม่ได้ลองยิงไกลบ้างไหมกว่าแม่งจะเริ่มยิงไกลคือนาทีที่77จากโดมินิกโซบอสไลน์นั่นลูกแรกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ มึงก็จะเล่นอยู่วิธีเดิมออกซ้าย ออกขวา ตัดเข้าใน เปิดไปเสาสองตัดเข้าในเปิดไปเสาสองติดบ้างเข้าหัวบ้างไม่เข้าหัวบ้าง มึงก็เล่นอยู่แบบเนี้ย กองหลังฟอเรสต์แม่งตัวเบิ่มเลย แล้วในวันที่กองหน้ามึงไม่ฟิต 100% แต่มึงก็เลือกใช้วิธีที่จะเปิดเข้าไป เปิดเข้าไป เปิดเข้าไป หรือในวันที่กองหน้ามึงเอาคนที่มันไม่ฟิต 100% ลง มึงก็พยายามให้เขาเก็บบอลให้เขาพักบอล มันจะได้ไหมอ่ะ มึงจะไปตันสู้กับใครได้ คือนี่คือหนึ่งในวันที่แม่งแบบ อย่างที่บอกอะต้นคลิปอะ แรกๆแม่ง เซ็งว่ะเอ้ยแพ้ได้ไงวะ สักพักหนึ่ง ชินเว้ย มึงกระจอกจริงว่ะมึงแพ้ได้แหละ แต่กับนัดล่าสุดไม่หงุดหงิดกลายเป็นความหงุดหงิดว่ะเพราะรู้สึกว่า คือมึงดีกว่านี้อ่ะ มึงดีกว่านี้ได้เว้ยแต่ทำไมมึงถึงทำให้มันกระจอกได้วะ ในสถานการณ์ของทีมที่แม่งต้องการ3คะแนนแล้วณตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่มึงควรจะทำได้แล้ว มึงก็ยังทำไม่ได้ ไม่ได้ด้วยเรื่องของผลการแข่งขันไม่ว่าไม่ได้ยันวิธีการเว้ย มันเป็นไปได้เหรอวะ คือ งงมากๆงงจริงๆอย่างที่บอกคือตอนนี้แบบ หลากหลายความรู้สึกมาก เอาง่ายๆ <laughs> คือสมควรแล้วที่จะโดนแฟนลิเวอร์พูลด้วยกันเองด่า แล้วก็สมควรแล้วที่ มึงจะโดนทีมอื่นล้อ บอกได้เลยว่าซีซั่นนี้ ทำใจกันไว้บ้าง หนักแน่นอน หนักแน่นอนมีโอกาสจะไปไกลกว่านี้แน่นอนเพราะยังไม่เห็นอะไรที่จะเป็นจุดเปลี่ยนได้เลยถ้าเกมนี้มึงยังเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย ในบ้านมึงยังเปลี่ยนไม่ได้อะ เกมเยือนสภาพนี้มึงโดนอีก จริงแพ้ได้อีก แพ้ได้อีกครับแพ้ได้อีก แล้วมันจะแย่ไปกว่าเดิมทีนี้เนี่ย วิกฤตศรัทธาเนี่ยมันนะตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจริงๆก่อนเริ่มเกมเนี่ย เวลามีคอมเมนต์อะไรที่มันดูรุนแรงไปกับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นๆดูวะ หรือทำไมต้องใช้คำพูดขนาดนั้นแต่ณตอนเนี้ยกูก็ไม่ไหวจะ save แล้วนะ เพราะว่ามึงแก้ปัญหาไม่ได้ว่ะ เอาตรงๆคือยังไม่เห็นวิธีการที่จะแก้ปัญหาคือพอมันแย่เนี่ยมึงก็ยังใช้วิธีเดิมไม่อยากจะย้อนไปจนถึงยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะ อ่ะปีที่ มันแพ้ติดติดกันแพ้ในบ้านติดติดกัน6นัด7นัดอ่ะเอาสุดท้ายพอมันแย่จนถึงขีดสุดอ่ะมันยังเห็นเว็บว่าเขาเปลี่ยนวิธีการเว้ย แต่นี่มึงแย่จนถึงขีดสุดเหมือนกันอ่ะแต่มึงก็ยังไม่เปลี่ยนมึงก็ยังจะ จุดเปลี่ยนคืออะไรจุดเปลี่ยนคืออยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอยังนึกไม่ออกถ้าผลการแข่งขันมึงยังเก็บไม่ได้อะมึงก็ไม่มีจุดเปลี่ยนแล้วมันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมในเกมที่มึงควรจะทำได้มึงกลับทำให้มันแย่ไปกว่าเดิมเนี่ยแม่งยิ่งหนัก แล้วเดี๋ยวคอยดูกลางสัปดาห์ หรือเกมต่อไปหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าได้เล่นในแอนฟิลด์อีกหรือถ้าไปเยือนอะไรก็ตามแต่ เราต้องการแฟนบอลเราต้องการเสียงเชียร์เรารู้ว่าแฟนบอลเราดีที่สุดในโลกโน่นนี่นั่นสารพัดสารเพ โอเคถึงเวลาแฟนบอลยังไงมันเชียร์อยู่แล้วแต่ว่า มึงช่วยเล่นให้สมกับที่มึงขอร้องแฟนบอลหน่อยได้ป่าวะ โอเคแฟนบอลที่เนี่ยมันไม่ได้ส่งเสียงไปถึงพวกมึงหรอกเอาจริงๆ กูสงสารแฟนบอลในสนามเลยอ่ะ มึงเล่นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ บอกตรงๆไม่เห็นวิธีการ ยังไม่เห็นใช้คำนี้แล้วกันยังไม่เห็นเดี๋ยว คนที่เขามีความหวังจะหมดกำลังใจก็เอาเป็นว่ามุมมองใครมุมมองมันแล้วกันนะคนที่พร้อมจะ support ตลอดเอาผมก็ยินดีด้วยผมก็ ยกนิ้วให้เลยที่คุณพร้อมที่จะ support ทีมโอเคแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ support ทีมนะก็ยังคง support มันเลิกเชียร์ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า ในวันที่มันแย่ขนาดนี้มันแย่จริงๆมันก็คงจะต้อง พูดเหมือนเดิมก็คือมันก็ต้องตำหนิมันก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้านะ เพราะมันไม่เห็นมุมดีอะไรเลยในเกมนี้ไม่เห็นแม้แต่มุมเดียว อ่ะ จริงๆถ้าให้พูดก็คงพูดได้อีกเป็นวันอ่ะ คงด่าได้อีกเป็นวันอ่ะคงหาข้อเสียมาตำหนิได้อีกเป็นวันอ่ะแต่ว่า มันคงเปล่าประโยชน์ที่จะพูดถึงแล้วอ่ะ เพราะว่า มันต้องทำใจว่ะเพราะดูเหมือนว่าซีซั่นนี้จะ หนักหน่วงกว่าที่คิด ทีมเสริมขนาดนี้นักเตะระดับโลกขนาดนี้มึงเล่นให้กากขนาดนี้ได้เนี่ยเอาใช้คำว่ากากเลยแล้วกัน หรือใช้คำไหนก็ได้ที่มันรุนแรงกว่านี้ก็ได้ แต่มึงเล่นให้ได้แย่ขนาดนี้ได้เนี่ย นับถือ จริง ไม่อยากคิดเลย ว่าซีซั่นนี้มันจะกลับมาได้ยังไง แล้วก็ยังคิดไม่ออกด้วย ว่าจุดไหนคือจุดเปลี่ยน คือไอ้ครั้นจะอ้างขอเวลามีเบรกทีมชาติไหมก็ไม่มีแล้ว ที่สำคัญมึงเพิ่งกลับมาจากเบรกทีมชาติมึงยังแย่ขนาดนี้ มึงจะหาจุดเปลี่ยนจุดพักจุดอะไรไม่มีแล้วนะตอนนี้เข้าเบรกยาวๆแล้วนะ อ่ะคิดเห็นยังไง ตามสบายแล้วกัน ไม่ห้ามปรามละ แต่ว่า ขออย่างเดียวคือขอแค่อย่าหยาบคายจนเกินไป แค่นั้น จะตำหนิอะไรใครเป็นสิทธิ์ของคุณเลย ตามอารมณ์ของคุณ ผมเชื่อว่าทุกคนเชียร์เหมือนกัน แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตำหนิได้ในวันที่ มันทุเรศแบบนี้ ขอแค่อย่างเดียวอย่าใช้คำที่มันหยาบคายมากเดี๋ยว มันจะโดนแบนอะไรกันซะเปล่าๆนะ เพราะฉะนั้นคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ไม่น่าเชื่อบอลจบเที่ยงคืน ตาสว่างเลย <laughs> เหลือจะเชื่อจริงว่ามึงแย่ในขนาดนี้ เอานะ ก็คงต้องเชียร์กันต่อไปอ่ะ ไม่ว่าจะสภาพแบบไหนก็ต้องเชียร์กันต่อไปมันแย่กว่านี้มันก็เคยเจอกันมาแล้วนะเอาถ้าเป็นรุ่นเรานะ เด็กรุ่นใหม่หน่อยก็อาจจะไม่คุ้นชิน แต่ ก็ไม่อยากให้ชินนะ เอา ลุยกันต่อครับ พร่ำพรรณนากันมาพอสมควรลุยกันต่อลุยกันต่อลุยกันต่อ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทั้งที่เคยพูดไปบางเกมก่อนหน้านี้ไปแล้วนะเฮ้ยว่ามันเริ่มเห็นแสงว่ะ ไปมาแม่งดับไปแล้วนะ เอาไหนๆก็ไหนๆนะอย่าลืมนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ขอแค่อย่างเดียวอย่าหยาบคายจนเกินไปตำหนิติติงกันได้อะผมเข้าใจแหละความหงุดหงิดความโมโหอะไรต่างๆนานามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทีมที่เราเชียร์ในวันที่มันแย่จริงๆในวันที่มันกระจอกจริงๆเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นได้กับอารมณ์ที่มันคุกรุ่นระบายมันออกมาระบายมันออกมาแต่ขออย่างเดียวอย่าหยาบคายจนเกินไปก็แล้วกันคอมเมนต์พูดคุยกันครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เรากลับมาคุยกันใหม่ก็แล้วกันนะใน วันที่มี เกมแล้วเดี๋ยวมีคลิปก่อนเกมเหมือนเดิมกันแล้วกัน นะตอนนี้ไปพักใจกันก่อนใครไม่ไหวก็มาระบายกันตรงนี้นะครับ อ่ะ ไปครับพักผ่อนครับ